กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox อีกแล้วนะครับ เรามาเล่นเกมโหมดจักรยานแห่งนรกกัน ไปนะ เอาอีกแล้วละสิ เริ่มใหม่กันแล้วกันนะ จริงๆครับ เฮ้ยที่แม่งคูณ2เร็วจังวะ เร็วจัดนั่น ไปเฮ้ยต่อ นั่น เวลาเราก็ไปต่อครับ อยู่ทำไม โอ้ยมันกวนทำไมวะ วาร์ปวาร์ปอ้าววาร์ปเข้าไปวาร์ปไป อะไรเนี่ย โอเค <coughs> อะไรมาวะเนี่ย เรียบร้อยกระเด็นไปซะ อุ้ยอุ้ยกระโดดสูงอ่ะจะดูกระโดดสูง นั่นไงเดี๋ยวต้องตั้งใจตบทุน เฮ้ย เฮ้ย ต้องชิดกำแพง มาแล้ว แม่งมีเงิน 2,000 บาท มีเงิน 2,000 บาท เอาจริงๆเอา ไปวัยรุ่น ตุ้มโดนหนามทิ่มหนึ่งที จึ๊บจึ๊บ ดูคอผม <laughs> ดูคอผม อุ้ยเกือบตกแล้วอะ Checkpoint Checkpoint ก่อนนะจ๊ะ เอา สิครับ สิโอ้โหว้า ชอบทำเสียงนี้แหละ นี่ไงตกน้ำไปหนึ่งที เอา ครับ เพิ่มความเร็ว ยังไงเนี่ย ตามไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับต้องเบรก ผมเล่นโง่นะครับเพราะว่า วิ่งอย่างเดียวครับ โอ้โห วิ่งไปดูอีกแล้ว โอ้ยเจ็บตา ต่อนะ อะไรวะเนี่ย เอา อย่ายอมแพ้ เหลือ2 นาทีกว่าเอง เหลือ2 นาทีกว่า ปุ๊บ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  ไปคูณ3เลยสิครับ ไปเลี้ยวก่อนผมเลี้ยวก่อนนะคุณผู้ชมนะ เลี้ยวก่อนนะ เพราะว่า ผมเลี้ยวก่อน เดี๋ยวผมเลี้ยวก่อนนะคุณผู้ชมนะ อุ้ยตุ้ม กระโดดก่อนไปหนึ่งทีโอ้ไปไหนวะมูซั่วจัง ไปไหนมูซั่วเทเอ้า เนี่ยด่านนี้ผมไม่ชอบเลยมันยากมาก เอ้า แมปมันไม่โหลดให้อ่ะ นั่นไงตัวอีกแล้วเดี๋ยวขออีกหนึ่งทีขออีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ จริงดิ จะฆ่าเตี้ยอุ้ยติดลิขสิทธิ์เอ้ย ติดลิขสิทธิ์เพลงอีกแล้ว Checkpoint ยะ เอาเรื่องเด้อเอาเรื่อง จะต้องชนะให้ได้ อย่ายอมแพ้เด็ดขาด เอาจริงดิเฮ้ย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 นะไม่แตก แตกคือซวย เฮ้ย เบ่งเฮ้ยนิดเดียว เฮ้ย โอเคสวย ผ่านไปได้อย่างง่ายดายครับ อุ้ยแมปอุ้ยแมปกระป๋อง ป๋องปลานะครับ เครื่องบิน อุ้ยเครื่องบินอีกแล้ว เฮ้ยแมปโดน อุ้ยเกือบตายเกือบตายดีน่าเบรกทันถ้าไม่เบรกคือ เลยแล้วอะ เลยแล้วคุณผู้ชมนะ เลยแล้ว แล้วคุณผู้ชมนะ ดอกทานตะวันหมุนติ้วติ้ว อุ้ย เดี๋ยว โอ้ยดี เดียวเอง นิดเดียวเอง นิดเดียวเองนิดเดียวเอง นิดเดียวเองทำไมเอาอุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผู้ชมนะได้อยู่ได้อยู่ อยู่ตรงกลางแบบแล้ว กระโดดฝั่งซ้าย ฝั่งขวาอันนี้ซ้ายซ้าย วุบวุบตุ้ม <laughs> เฮ้ยเนาะ เดี๋ยวเอามาใหม่ครับคุณผู้ชมนะเอาใหม่นะครับ ได้ชนะกับเขาไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยนิดเดียวบุ๊บปุ่ม นิดเดียวเอง หยุดไม่ละ ตุ้มนั่นไงอีกแล้ว ตั้มเอ้ยไม่ตั้มว่ะ ไม่โดนไม่โดน เฮ้ยตก โดนพัดลมขาวมันมาวาดตรงนี้ต้องไปตาย ครับ นุ ไม่โหลดให้เหรอเออโหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว เน็ตผมนี่กากมากนะครับคุณผู้ชมนะ เน็ตกากมากครับ เอ้ยนั่นเกือบตาย ตายคือซวยเลยครับ ผมหัวร้อนทันทีเลยนะเกมเนี้ยเกมนี้หัวร้อนหลายรอบแล้ว อีกแล้วเหรอมาตายอีกแล้วเหรอวะเนี่ย มันยากเหรอมันยากด่านนี้มันยากขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย เกือบตายเออ เออสวยขอบคุณครับ เฮ้ยโอ้โห เอ้ย อุ้ยมีคนปิวไปแล้วหนึ่งสองหนึ่งกทีสองเวลาก็คูณสองอยู่แล้วยังไม่ถึงเส้นใจกับเหมือนเขาเลยเว้ย ต้องมาเสียใจอะไรตรงนี้วะเนี่ย อุ้ยอันติอุ้ยมันมีทางหลอกด้วยมันเหมือนทางหลอกมาก อุ้ยเป็นหม้อของแม่มดนะครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ อุ้ยอุ้ย มันเด้งเลย มันดีแล้วเลย อะไรไม่เหมือนใครทั้งนั้นน่ะเอา ไม่เหมือนใครทั้งนั้น สีเหลืองมันเด้งมันไม่อันไหนมันไม่ damage ให้อ่ะเอ้า ให้มันไม่ให้ damage ให้อ่ะเวลาคูณสองอะไรไม่สักที โอ้ยอะไรวะเนี่ย เวลาคูณสองเวลามันจะหมดอยู่แล้วเว้ย อู้ เฮ้ยเวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้ว8 7 6 5 4 3 2 1 0จัดมา โอเค ก็ เป็นไงสำหรับทุกคนนะครับ ถ้าชอบพี่อย่าลืมกดไลค์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยครับ คือว่าเกมนี้ผมทำให้ผมเกมผมหัวร้อนนะเว้ย เพราะว่าอะไรครับ มันไม่ผ่านสักทีหรอก มันไม่เคยเข้าเส้นใจง่ายหรอก ขอโทษนะครับที่ผมเล่นไม่จบนะครับ เดี๋ยวต้องรอ EP หน้านะผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอเลยก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ จุ๊บๆบ๊ายบาย เฮ้